ครับ สวัสดี FC แฟนช่องหมหาเฮงพาม่วนเอาพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาครับผม เลขอาจารย์วีระครับเนาะเลขวิ่งยังไม่เคยหลุดได้พี่น้องเด้อบนให้วิ่งหกครับเนาะล่างวิ่งเจ็ดเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเด้อเนาะอ่าล่างปูให้หนึ่งเจ็ดอ่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งได้อพี่น้องเด้อเข้าครับผม ส่วนบนเข้าเลขวิ่งเนาะพี่น้องสำหรับในทางอาจารย์วิระครับ ผม เลขวิ่งยังไม่เคยหลุดเน้นย้ำครับเนาะเขามาติดตามรับชมรับฟังอ่าผู้ใดที่ติดตามอาจารย์วิระก็ขอให้มีโชคมีหมานครับผม
ล่างก็วิ่งเจ็ดก็ใส่
งวดนี้ได้มาแล้ว อย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อเป็นตัวใดอาจารย์ว่ามั่นใจคือเก่าสำหรับงวดนี้ ฝากพิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อไปติดตามรับชมรับฟังตอนงวดน้ำกันครับผม
แล้วได้พี่น้อง FC ด้วยสำหรับแนวทางอาจารย์วีระ
ครับผม
โอ้ถ้าเลขวิ่งยังไม่หลุด
ครับผมเนาะ
เมื่อกี้จับคู่กระแตกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดป๊าดเอาอย่าพลาดเด็ดขาด
สวัสดีอาจารย์ ครับผม
ค่ะ
ดูดูดูผลงานเราก็แล้วกัน
เอามองผลงานเอานะคะอาจารย์ไม่พูดมากเจ็บคอเหรอ
เจ็บคอ
เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็แตก
เอาผลงานว่า ไม่โม้ไม่โม้
อ่า แตกเมื่อหลายงวดแล้ว
โม้มากแล้วเดี๋ยว FC ผมเป็นเนี่ย
ค่ะ
ครับผม
จะโดน FC ว่าเอาโม้หรอกเอาเอาไป
อ่า
อืม
เรื่อยๆเอาเอาเอาผลงานว่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
ขอให้ FC ติดตาม
ผม
ค่ะ
อาจารย์ทำกว่าจะออกมาได้
พิจารณาเมืองเอา
นี่ก็คิดได้ให้ดีชักเป็นคืนเป็นวันแหละกว่าจะออกมาว่าได้สุกเอาเผากิน
อืม
ครับผม
ค่ะ
คัดมาเน้นๆ
ค่ะ
อืม
อืม
อันนี้เป็นเลข
อ่าต่อไปก็เอาไปเลยบนเป็นบนไปเลย
อันนี้เป็นเลขสูตรคำนวณนะคะ อันนี้เป็นเลขสูตรคำนวณเด้อพี่น้อง FC เด้อแนวทางอาจารย์วีระวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกให้มาแล้วนะคะต่องวด ค่ะอาจารย์พร้อมแล้วค่ะ แนวทางบนค่ะ
อ้าวบน บน
ค่ะ
เด่นสิบหน่วย เด่นสิบหน่วยนะ ไม่เกี่ยวกับหลักร้อย เด่นสิบหน่วย
โอ้หลักสิบกับหลักหน่วย
ครับเด่นสิบหน่วยเขียนลงไป เด่นสิบหน่วย
ค่ะ ค่ะ
มีมีเก้า มีหนึ่งมีสาม
มีเก้า มีหนึ่ง มีสาม
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
วงกลมสามไว้ วงกลมสาม
โอ้
ตัวเดียวเลย
โอ้
วงกลมสาม
อ้าววงกลมจองเลขสามกันมันว่า จองเลขสาม
อ่าต่อไปจะจับคู่ให้นะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าจับคู่สามศูนย์
อื
โอ้
ม
จับคู่ต่องวดเลยเด้อพี่น้องเด้อ
สอง
เดี๋ยวก็มาหาหิง
อะไรนะครับอาจารย์
สามห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ค่ะอาจารย์จับคู่
จับคู่สามศูนย์
ค่ะ
สามสอง
อืมสามสอง
สามห้า
สามห้า
สามหก
สามหก
สามเจ็ดแค่นี้แหละห้าชุด วงกลมสามศูนย์สามหกสามเจ็ดไว้
อ่าวงกลมไว้ใช่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวโค้งสุดท้ายตัดเข้ามาอีก
สาม
อ่าวงกลมไว้มีตัวไหนบ้างนะคะ
สาม
เออเอาว่าโค้งสุดท้ายว่าอีกทีที่อาจารย์ก็คัดแล้วคัดอีกก็จะออกมา
สามศูนย์ สามศูนย์ สามหก
อ่า
สามเจ็ด
อ่าวงกลมสามศูนย์สามหกสามเจ็ดไว้
ครับผม
หลักหลักร้อยเข้าเข้ามาตลอดเลยนะหลักร้อยเนาะ
ค่ะ
ไม่พลาด
อืม
แม่นแม่น
เลย หลักร้อยเนาะเข้าเนาะ
อ่าแม่น
ครับผม
หลักร้อยอ่างวดนี้ก็ก็คงจะเข้าอีกแหละ
หลักร้อยอาจารย์ทำมาหรือยังคะ
เนี่ยหลักร้อย
เอา
มีหกมีเจ็ดมีแปด
เอาหลักร้อยเด้อ FC ถามเขามาหลายสำหรับแนวทางหลักร้อย
อ่า มีหกมีเจ็ดมีแปด
ครับผม
อืมหกเจ็ดแปดหลักร้อย
มีหก เอาตัวเก้าด้วยเนาะมีหกมีเจ็ดมีแปด
อืม
งวดที่แล้วนี่มีเจ็ดแปดเก้าเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เจ็ด
มีแน่มีแต่เจ็ด
มาเก้า งวดนี้มีหกมีเจ็ดมีแปดแต่ให้จับเองอาจารย์จะจับไม่เยอะหรอก
ค่ะ
จับจะเอาให้เป็นแนวทางไว้แค่นั้นแหละให้ FC จับเอาจับเยอะเดี๋ยวเลขจะเยอะเอาสามตัวสามตัวจะ
อ้าวชุดสามตัวมาแล้วนะคะ ค่ะ ปล่อยมาแล้ว
สามตัว
ค่ะ
หกสามศูนย์
โอ้
เอาคุณอาจารย์เพิ่นมักหกพี่น้องหกสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
โอ
แปดสาม้ศูนย์
นะวงกลมแปดสามศูนย์
อ่าให้วงกลมแปดสามศูนย์เลยพี่น้องเด้อ
อืม
ศูนย์เนี่ยคิดว่าศูนย์มาเยอะแหละบนเนี่ยอาจารย์ก็ชอบ้ในสามศูนย์
โอ
โอ้อาจารย์ชอบศูศูนย์
เน้นสามศูนย์ งวดที่แล้วก็เน้นในสี่ศูนย์ห้าศูนย์เนาะ
ครับผม
แต่เจ็ดศูนย์ <laughs> มันมีเหมือนกันเสียแต่เดี๋ยวไม่ไม่เอามาใส่ก็ไม่เป็นไร
ครับผม
เอาไปนี่ก็เอาใหม่เนาะเอาดับดับอยู่นะงวดที่แล้วดับดับห้าเนาะ
ค่ะ
มีหลายสำนักเหมือนกันได้เอาห้า
อ่า
อาจารย์ก็ดูคลิปแล้วก็เออเอาเอามันมันสูตรใครสูตรมันเนาะเราว่ากันไม่ได้
ครับผม
นี่ก็ สูตรอาจารย์งวดนี้มีแปดดับนะแต่แปดดับ
แปดดับบนเหรอ
ถูกต้องครับแปดดับบน
แปดดับบน
ไม่ไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะสิบหน่วย
เอา อ่าสิบกับหน่วยดับ ดับแปดเออสิบกับหน่วยดับแปด
งวดที่แล้วดับห้านะมีอาจารย์บางสำนักห้าศูนย์ห้าหนึ่งก็ฟังด้วยไว้ก็มาเดี๋ยวว่าอะไรสูตรใครสูตรมันเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ว่าเป็นแนวทาง อ่า ต่อไปก็เป็นล่างนะ
อ่ะ ล่าง
เป็นล่าง อ้าว เด่นสิบหน่วย มาเยอะแล้ว เลขเด่นนี่นะมาอยู่แล้ว เลขติดก็ได้ เลขเด่นก็ได้
ครับผม
สิบหน่วยมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่ง
มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งค่ะ วงกลมตัวไหนคะอาจารย์ ตัวเก่ง
ตัวเก่งมีเก้ากับศูนย์วงกลมไปเก้ากับศูนย์
เอาเด่นเก้ากับศูนย์
โอ้
ล่างในพี่น้องเด้อ
ของของแนวทางล่างได้นี่
ล่าง งวดที่งวดที่แล้วก็วงกลมหกกับเจ็ดเนาะ
ค่ะ
งวดนี้เก้ากับศูนย์มาทั้งบนทั้งล่างเลยงวดที่แล้วหกกับเจ็ด
ครับ อืม
อืม
งวดนี้มีเก้ากับศูนย์นะวงกลมไป มาเยอะละเก้าศูนย์นะวิ่งไม่ได้ได้ตังค์เยอะละ
ค่ะ
เก้ากับศูนย์
ค่ะ
ได้ตังค์เยอะสองตอนนี้เลขกำลังเข้า
อืม
FC
สูตรกลางเดินดี
ดี กำลังเข้า
สูตรกำลังแลนอืม
เข้าแบบสวานเลยอะ
อ่า
ไม่ยอมถอยเลยอะยื้อจิบจิบอะ
อย่า อย่าดูเฉยๆเนาะอาจารย์เนาะเดี๋ยวจะว่าอู้เสียดายดิคือเห็นอยู่เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
เออเอาจับคู่อยากจับคู่ฮะ
ค่ะจับคู่เอาล่างจับคู่
จับคู่มันเยอะแล้วเอาสามชุดแค่พอจะกลับจะกลับให้ด้วยเผื่อที่ไม่กลับ
เอารอบนี้ให้สามชุด ล่างสามหาง
กลับให้ด้วยเออเอาสามเก้า
โอ้ค่ะ
สามศูนย์
อืม
สามหนึ่งแค่นี้แหละ
อืม
แล้วก็กลับกลับให้หน่อย
อืม
มีเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามแค่นั้นหรือไม่กลับก็ได้แค่สามชุดนะให้ตีกลับเองก็ได้
อ่า ครับผม เอากลับไปได้อพี่น้องเนอะแต่เงินสามชุด
อืม เอาวงกลม
อืม
สามชุดนี่มีทั้งหมดทั้งราง
โอ้สามศูนย์นี่เด้อโอ้แล้วนะ
ตรง สามจะมาทั้งบนทั้งล่างวันนี้นะอาจารย์ว่านะ
โอ้
ขีดวงกลมสามเก้ากับสามศูนย์ไว้
อ่า
สามเก้ากับสามศูนย์
ครับผม โอ้
วงกลมไว้ ดับงวดที่แล้วก็อยู่เนาะงวดที่แล้วอะดับ
อืม
ครับผม
งวดที่แล้วดับ ดับ ดับสองกับเก้างวดที่แล้วสองแปดเก้า
ครับ
สอง
อืม
ผม
กับเก้า
ค่ะ
งวดนี้ดับ ดับหนึ่งกับห้านะข้างล่าง
อื ม
ล่างดับหนึ่งกับห้า
หนึ่งกับห้าเป็นแนวทางนะ
เอาละ
FC ชอบก็จัดไปนี่เป็นแนวทางคือสี่ที่อาจารย์จดไว้เฉย
ค่ะ ค่ะ
ให้ให้ลดต้นทุน
อ่า
ก็ที่วันผ่านมาก็ไม่เคยมาเนาะล่างเนี่ยดับสนิทหลายครั้งแล้ว
ค่ะ
อืม
อืม
ก็มีแค่นี้แหละ
เอาครับ
ข้อมูลทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ค่ะอาจารย์ค่ะ
แต่งั้น FC ไหนก็ได้ มีแค่สามชุดเนี่ยล่าง อาจารย์
ค่ะ
อืม
คิดว่ามาอยู่แล้วแหละ
อืม
ชอบสามเก้าสามศูนย์นี่แหละ
อืม
อืม
เอาเป็นแนวทางเด็ดๆ
ก็มีแค่นี้แหละ
ค่ะ อาจารย์ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ก็ขอ
ค่ะ สวัสดีค่ะเสียงของอาจารย์ค่ะ
ครับผม
อาจารย์ เอา
เอาครับผมนะพี่น้องแอดมินจะมาสรุปให้ครับผมสำหรับแนวทางอาจารย์วีระครับผม งวดที่แล้วเนาะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับเนาะงวดนี้มาแล้วพี่น้องเนาะแคปหน้าจอครับ บนเนาะอาจารย์ให้เน้นสามครับผมเนาะสำหรับชุดบนเด้อพี่น้องเด้อก็สามศูนย์สามหกสามเจ็ดเนาะสำหรับชุดสามตัวก็นั่นแหละแปดสามศูนย์เนาะที่ชุดตัวอาจารย์เพิ่นมักเนาะสำหรับล่างครับผมสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งอาจารย์เพิ่นให้เน้นวงกลมไว้ก็คือสามเก้ากับสามศูนย์เอาจังใดก็จังรอติดตามรับชมรับฟัง เนาะโค้งสุดท้ายสิมีอหยังเพิ่มเติมบ่แล้วก็หรือว่าอาจารย์เพิ่นสิมาตัดให้หน่อยลงก็เก่าอ่าพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์วีระครับ ผมเข้ามาหลายงวดติดแล้วเนาะใครที่ติดตามอาจารย์เพิ่นอยู่กะขอให้มีโชคมีชัยเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ